สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 23 ธันวาคม ปี 66 นะครับ วันนี้จะลงแนวทางของเซียนทวีนะครับ ให้ FC ทางช่องนะครับเนาะ ที่เป็นคอรัฐบาลไทยนะครับ คอรัฐบาลไทยของเซียนทวีนะครับ จริงๆ เซียนทวีให้แนวทางมานานมากครับเนาะ ตั้งแต่วันหวยออกก็ว่าได้นะครับเนาะ แต่ไม่มีเวลาลงคลิปนะครับ ไม่มีเวลาอัดคลิป เวลาไม่ตรงกันนะครับเนาะ เวลาไม่ตรงกัน กว่าจะตรงกันก็ต่างคนต่างติดภารกิจนะครับเนาะ ก็ขอบคุณพี่ชาย ไอเซียนใจดี ไอเซียนทวีนะครับ พูดผิดพูดถูกนะครับเนาะ ก็ขอบคุณเซียนทวีให้แนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องนะครับ แนวทางดีๆ แม่นๆ จากเซียนทวีนะครับ งวดที่แล้วนะครับ เซียนทวีเข้า 7557 ตัวเน้นเลยนะครับ เต็มๆ เลย เป็นตัวกลับนะครับ เซียนทวีน่าจะได้เยอะนะครับเนาะ งวดที่แล้วเลขตารางเซียนทวีนะครับ 012567 นะครับ 012567 ก็เข้าไปที่ 57 เต็มๆ นะครับเนาะ บนนะครับ ถ้าแนวทางไม่ออก 757 นะครับ เผลอๆ มี 3 ตัวแตกนะครับ ผมว่าค่อนข้างมั่นใจนะครับเนาะ แต่เขาออกเป็นเลขหามนะครับเนาะ ก็เลยไม่เข้านะครับ เป็นเลขหาม เพราะว่าเซียนทวีจับโยงกันเฉพาะในกลุ่มในเลขตารางเท่านั้นนะครับ ก็เลยไม่มีเลขหามนะครับเนาะ ถ้าออกเป็น 157 257 หรือว่า 507 อะไรเงี้ย เต็มๆ แน่ๆ นะครับเนาะ ได้ 3 ตัวแตกเลย งวดที่แล้วจับคู่ให้นะครับ 15 นะครับ 17 75 นะครับ 15 17 75 3 คู่ เน้น 3 คู่นี้เลยนะครับ เซียนทวีจับคู่ให้ 6 คู่ เน้น 3 คู่บนล่าง เข้าที่ตัวเน้นเลยนะครับ เต็มๆ เลย แม่นมากครับเนาะ เซียนทวี ถึงงวดไหนจับคู่ไม่เข้านะครับ เลขตารางก็เข้าแทบทุกงวดก็ว่าได้นะครับเนาะ บางทีก็เข้าชุดเต็มมั่งอะไรมั่งประมาณนี้นะครับ บางทีจับมาให้ไม่ถูกประมาณนี้ ก็งวดนี้ได้ตัวไหนลุ้นไปด้วยกันครับเนาะ โทรหาเซียนทวีนะครับเนาะ สักครู่นะครับ ว่าจะได้ตัวไหนเซียนทวีงวดนี้ ตรงใจที่เราคิดไว้ไหม ก็สักครู่นะครับเนาะ ฮัลโหลครับ
ครับผม
โอ้ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
โอ้ ขอเวลาอัดคลิปให้ FC ด้วยนะครับเด้อ
ครับผม
สะดวกอยู่เนาะ
ครับผม
ครับผม เป็นไงเนาะ ถามข่าวนะครับ งวดที่แล้วเป็นจังได
งวดที่แล้วก็หมานอยู่ครับ
โอ้ ดีใจครับ ตัวเน้นเลยเนาะครับเนาะ
ครับ
โอ้ย ดวงดี ถ้าเป็นบ่แม่นเลขหามผมว่า 3 ตัวแตกแท้ๆผมว่า
แม่นอยู่ครับ
ถ้าบ่แม่นเลขหาม เซียนทวีว่าตาที่ว่าไปผ่าไปนั่นมาไปลอกมาเป็นไดครับ ดีขึ้นไป
ดีขึ้นแล้วครับ
ปกติไปครับ
ก็ยังครับแต่ จ้องไอ้นั่นประมาณอันนี้มันก็ เครื่อง ยังเครื่อง
อ๋อ เครื่องต้องใส่แว่นตลอดบ่ครับยังไง
บ่ได้ใส่ครับ มันก็ต้องแบบหลับตา คือต้องมองไอ้พวก แสงไอ้นี่บ่ได้นะ ปานใดครับบ่ทันได้
อ๋อใส่แว่นตาไว้ก็ดีนะครับเด้อถึกแสง คันถึกแสง
บ่ได้ใส่แล้ว
น้ำตาไหลบ่ครับเป็นจังไดถึกแสง
บ่ไหลครับ
อ๋อแค่ว่ามัน คือจังสิหน้ามืดบ่
ครับผมมันจะแบบว่ามันนี่ขึ้นมาฝ้า
ครับผม เดี๋ยวก็หายครับ
ฝ้ามั่วขึ้นมาแบบความดันตาขึ้นนะ
อ๋อ
ประมาณ
ความดันตาขึ้นติ
ครับ
ครับผม ก็ เดี๋ยวก็เศร้านะครับบ่เป็นหยังดอก ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ
ครับ
ก็มื้อนี้ขอแนวทางลงให้ FC นะครับเด้อ
ครับผม
แนวทางให้มาแตะโดนนั่นแหละความหมายก็เลย <laughs> แต่มื้อแรกคนละ แต่บ่เวลาลงให้ FC เวลาบ่ตรงกันแหมก็เลยบ่ค่อยได้ลง
ครับผม
มื้อนี้เวลาตรงแล้วอ่ะขอแนวทางให้ FC นะครับ
ครับผมในตารางมี2 3 4ครับ
2 3 4
7 8 9ครับ
7 8 9
ครับผมสองตัวก็มีหกชุดครับ
ครับผม
74ครับ
74
78ครับ
78
72ครับ
72
48ครับ
48
42ครับ
42
82ครับ
82
ครับผม
เน้นครับ
สองตัวก็เน้นอยู่ สามชุดครับ
ครับผม
74ครับ
74
78ครับ
78
72ครับ
72
ครับผม
โอ้ ชุดสามตัวครับ
โครงการคนละครึ่งเลยครับ72
ดังแห้งนี่เซียนผมได้ยินเป็นไอ้นั่นเพิ่นบอกว่า72ดังแห้งนี่จักว่าเท็จจริงจังไดผมบ่รู้นะ
แม่นอยู่ครับ
โอ้7
ดัง
7คือสิมาหลายงวดแท้สามงวดนี้เนาะครับเป็นมาเนาะ
ผมมาเพิ่งสิมางวดเนี่ยงวดที่สอง
แม่นบ่ มัน97แล้ว9แล้ว57บ่แม่นบ่หึ
97มันก็มาขามเนี่ยมันเลยตองวด
โอ้
นะครับ
ผมจำผิดซั่น เอาชุดสามตัวครับ
สามตัวมีหกชุดครับ
ครับผม
748ครับ
748
742ครับ
742
782ครับ
782
482ครับ
482
823ครับ
823
973ครับ
973ครับ
ครับผม สามตัวมีเน้นอยู่สามชุดครับ
ครับ
748ครับ
748
742ครับ
742
782ครับ
782 สามชุดนะครับเนาะ
ครับผม ครับ
ครับ เดี๋ยวผมทวนให้ FC แป๊บหนึ่งนะครับเด้อ
ครับผม
เลขตารางมี2 3 4 7 8 9จับคู่มี74
ครับ
78 72
ครับ
เป็นตัวเน้นเลยครับเนาะสามคู่นี่เป็นตัวเน้นเลย
ครับผมครับ
แล้วก็48 42 82
ครับผม
ก็ชุด3ตัวเป็นตัวเน้นเลยก็คือ748 742 782
ครับผม
แล้วก็48 482 823 973นะครับ
ครับ
ครบถ้วนนะครับเนาะ มีหยังฝาก FC บ่ครับ
ครับผมแบบบ่ถูกใจในที่จับ จับได้ครับในตารางแต่มั่นใจครับงวดนี้ ที่จับมานี่ครับผม
เนาะ เซียน72ของเซียนเนี่ยกับ74ตรงกับเลขหวยซองลับเพิ่นเด้
แม่นอยู่
หวยซองลับ
ผมเบิ่งอยู่เมื่อคืนอยู่
แม่นบ่เพิ่นเข้ามา
ครับผม
3งวดแล้วเด้ ตรงกันก็อาจจะตรงเลขอื่นนำเลขอิหยังที่ออกเขาออกข่าวดังๆนะ มาเร็วมาด่วนเขานะ
มีอยู่ ที่มาเร็วมาเร็วก็มี
มันเลข
มาเร็วมี42
แม่นบ่
กับ72ครับ
เพราะว่าโครงการคนละครึ่งแท้ถ้าแม่นมาเด้ถ้ามันเขาออกเด้นี่ <laughs> คือได้กับโครงการคนละครึ่ง
แม่นอยู่แม่นอยู่
ก็ดีกว่าบ่ได้เด้ก็ดีกว่าบ่ได้ครับแม่นมานะ
แม่นอยู่
แต่บ่รอดแท้เพราะว่าจังได๋ก็ เป็นออกบ่ออกบ่รู้จังได๋ก็โครงการคนละครึ่งแท้
แม่น
เอาลุ้นไปด้วยกันเฮาบ่เป็นหยังส่วนมันปีประมาณก่อนปีใหม่เด้อซ้ำอีก
ครับผม ครับผมนี่จะได้มีเงินไปเที่ยวปีใหม่กันนะครับ
เซียน เซียนหมานอยู่ผมบ่หมาน3งวดแล้วนี่ผมแหม
โอ้วันนี้เอาขึ้นเอาขึ้น
โอ้ มันๆวันนี้เอาคืนฉลองปีใหม่นำกันครับขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ
ครับผม ครับ ครับผมผมก็เพิ่งมาทำงานมื้อแรก
ครับผมครับ อ๋อมื้อแรกเพิ่งทำงานบ่
ครับผมหยุดเกือบเดือนนึงละหยุดเท่าคนละ
ลองเบิ่งครับ
ครับผม
ถ้าใส่แว่นให้มันถนัดบ่เซียน
บ่ครับมันในเนี่ยมัน บ่ถนัดดอก
เฮาบ่เคยเฮาบ่ชินเนาะ
มันนั่งกับหน้าจอนำนะ
แม่นอยู่
มันก็สิ
จือแสงจือหยังคือว่าหั่นล่ะ
ครับ
ครับโอเคครับ
ครับผม
ครับผมขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ
ครับ ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับแนวทางเซียนทวีนะครับเนาะก็มี FC หลายคนขอมา แนวทางงวดวันที่ 30 ธันวาคมปี 66 นะครับ ใครชอบก็จัดได้เลยนะครับเนาะ ที่กล่าวไปเมื่อกี้ แต่เลขดังมากๆ นะครับ เลขดังมากๆ 74 72 72 นะครับ ตัวสำคัญเลยครับ ชนกับเลขหวยซองลับด้วยนะครับเนาะ แล้วก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ทุกคนเฮงๆ รวยๆ นะครับ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีครับ